ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนช่างแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้ช่างกบ สารพัดช่างนะครับ จะพามา เช็ค ทีวีฟิลิปนะครับฟิลิปนะครับผมเป็นฟิลิปสามสิบสองนิ้วนะครับ อาการ ลูกค้าบอก เปิดติดแต่ไม่ขึ้นภาพนะครับ จอมืดในรุ่นของมันนะครับผม เอ่ออะไรเนี่ย สามสิบสอง พี เอช เอ สี่พันหนึ่งร้อย เอส ทับหก หกสิบเจ็ดนะครับ เรามาดูกันว่า มันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กดู นี่ครับ กดปุ่ม power ปึ๊บ เงียบ ดับไปนะครับ นี่ตรงนี้อ่าติดแล้วอ้าว ติดขึ้นมาแล้วก็ดับ นะครับ ติดขึ้นมาแล้วก็ดับ อ่ะเอาใหม่เมื่อกี้ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ใหม่นะครับ ดูใหม่ มองเห็นแต่ช่างกบนะ คือกล้อง อ่าดูนะครับ ใช่ปั๊บ อ่ะติดคือว่าไฟยังแดงอยู่ เปิดใหม่ปุ๊บ น่ะนะครับ เห็นไหมติดขึ้นมาแล้วก็ดับ นะครับ อาการเป็นอะไร ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ช่างกบก็ไม่รู้ backlight ไม่ติดนะครับ backlight ไม่ติดนะครับผมเคาะอย่างนี้เหมือนเดิม เคาะเบาๆนะครับ ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องโขกแรงนะครับ ปักปักถ้า backlight ติดมันจะขึ้นเป็นแสงขึ้นมานะครับ อาการเหมือนอ่าอะคอนเนติกนะครับอะคอนเนติก อาการเหมือนรุ่นที่ช่างกบลง นะครับ ลองดูนะครับว่าขอเปิดฝาหลังก่อนว่าอะไรมันเสียนะครับ ค่อยมาพิจารณา พิจารณากันอีกครั้งครับผม โอเค วิเคราะห์อาการกัน โอเคครับ แป๊บหนึ่งขอเปิด เปิดฝาหลังก่อนนะครับ เปิดฝาหลังก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับผม ฝาหลังก่อน
นี่เฟซบุ๊กหยังมาเนี่ยโอ้
แกะน็อตไม่หมดเลย น็อตอีก น็อตเยอะมากนะครับของฟิลิปน็อตเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งเหลืออีก เออ หรือว่าหมดแล้ว โอเค ยังเหลืออีกนะครับ มีอีกไหม ยังไม่ ครับปกติเราก็ งัดแงะแกะไม่ได้หรอกครับเพราะว่าถ้ามีน็อตอยู่ นะครับ ตัวนี้ก็ เอาตรงนี้ออกนะครับ เอาน็อตออกดีกว่า มันมีน็อตอยู่ตรงนี้ มันจะแกะ แกะตรงนี้ก็ได้โอ้แกะไม่ได้ครับเพราะมัน นะ เอาน็อตตรงนี้ออกแล้วกัน น็อตจำตำแหน่งให้ได้นะครับ อ่าตรงนี้ก็ค่อยมาแกะตรงนี้ ก็สไลด์ออกมา ครับ รู้สึกว่ามันจะ กาวตรงนี้ด้วย ส่วน ปุ่มปุ่มตรงนี้ก็ออกด้วยเอา เอาไว้เปิดปิดนะครับ แกะออกมา ตรงนี้เอาไว้เปิดปิดนะครับเอาไว้เปิดปิด มีอะไรผิดปกติไหมโอ้ยดูสิครับ เป็นแบบอ่า เป็น มีมดแดง ซีก็ไม่บวมนะครับซีไม่บวม ปกติถ้าเป็นพวกของอ่าจีนทั่วไปนะครับซีจะบวม นี่ของฟิลิป ติดแล้วก็ตัด แบบนี้คือ backlight backlight ก็ ก็มีนะครับมีติดอยู่ปกติเดี๋ยวลองอ่า ใช้เครื่อง test test ได้นะครับ backlight เนี่ย ขอแกะไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ test ง่าย แกะไอ้ตรงนี้ไอ้ตัวปุ่มนะครับตัวนี้ต้องใช้ปุ่ม เพราะว่ารีโมทไม่มีมานะครับผม ใช้ปุ่ม น็อตมีหลายแบบนะครับก็ต้องจำ ใส่ผิดก็ ไม่เป็นไรครับแต่ว่ามันมันมันจะน็อตมันจะไม่เหมือนกันมียาวมีสั้นนะครับ ตัวนี้เก็บไว้นะครับ ก็พิจารณากันดีๆนะครับ ขอ เอาฝุ่น ดาวไอ้นี่มาใหม่ <laughs> ซื้อมาอันเดียวหมดพอดีเหลืออันเดียวนะครับ ใช้ดีตัวนี้ ใช้ดีอยู่ มันเล็กปล่อยมันนิ่มดีนะครับมันปัดง่าย ไอตัวเก่ามัน เป็น ฟูมากเหมือนคนหัวฟู อ๋ออย่างนอกแบบ ตายห่าขี่รถกันแนวใดเนี่ย อ้าว
บ่ฮอด
พ่อใหญ่นี่เราขับรถจังไหนเมาสิ
เป็นบ้า
สอท่อบ่
อิหยังบ่ล่ะ
โอ้โห ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ มีคนเมาขี่รถเกือบชนกันโอ้
แต่ไม่เมา
งงเลย เป็นถึงระดับ เราเป็นร่องนี่เนาะร่องกัน เป็นถึงระดับรองนายก โอ้ ปัดฝุ่นปัดดีเลยครับนิ่มนิ่มมากตัวนี้ ขี่ขึ้นมาจังใดจังสิขึ้นมาหมอง ขี่ขึ้นบนบน ขับรถขึ้นมาบนหน้าบ้านช่างกบก็งงเอ๊ะขับมาทำไมแล้วถอยแล้วเกือบชนคนอื่น เพราะบ้านช่างกบมันติดถนนใหญ่ไงร้านโอเคครับเอามาเข้าเรื่องเลย อ่าก่อนอื่นถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราก็มาเช็ค ในส่วนของอ่า นะครับ ไฟ นี่นะครับผม นั่งก่อน แป๊บนึงแป๊บ โอเคครับ ขอใส่ใส่ไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับ จะได้เห็นนะครับผม เพราะว่า จะได้เห็นไฟมันขึ้นนะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นเราก็หา ดูไฟตรง backlight นะครับ มันขึ้นขึ้นแล้วตัดหรือยังไง คีบเลยนะครับผม ช่างกบ จะทำการ test หลอดนะครับผม อ่า ตอนนี้ช่างกบจะ วัด เมื่อกี้นี่พอดีมี ลูกค้ามาก็เลย stop กล้องไว้นะครับผม อ่ะ มาดูนะช่างกบจะทำการ test หลอด วัดไฟดู ว่ามัน ยังไงนะครับ มาดูกันนะครับไฟว่ามันกี่โวลต์นะครับเห็นกันนะครับผม ปกติก็อยู่ประมาณ เท่าไหร่ล่ะสามสิบสี่สิบโวลต์นะครับเท่าที่จำได้นะครับผม ไม่เกินสี่สิบโวลต์หรอกครับจำไม่ได้เหมือนกัน ว่ามันเท่าไหร่จริงๆนะครับ สามสิบหรือสี่สิบก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวมาดูก่อน ตอนนี้หลอดสีแดงอยู่นะครับ สีแดงอยู่ช่างกบจะทำการเปิด แล้วอ้าวติดเฉยเลยยังไม่ได้เปิดเลยเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ทำการกดเลย ปิดเครื่องก่อน ปิดให้มันสีแดงก่อนนะครับมา มาดูกันเดี๋ยว อะไรนี่ครับ วัดสีแดงนะครับ ตอนนี้สิบสามโวลต์ อ่าสีแดงปุ๊บดูนะครับดูดีๆ เปิดแล้ว พอไฟมันขึ้นปุ๊บมันจะขึ้นประมาณกี่โวลต์อ่าสามสิบโวลต์เห็นไหมครับ อ่าสังเกตเห็นไหมครับเพื่อนช่างอ่าเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับ สามสิบโวลต์นะครับเพื่อนช่าง อ่ะมาดูกันอีก
โอ้ยจะแม่นหมุนดาก
ปึ๊บเปิดแล้วนะครับตอนนี้มันมันเป็น standby สีแดง เปิดปุ๊บ รอสักครู่กี่โวลต์ อ่าสามสิบโวลต์เห็นไหมครับ อ่าอาการนี้ ไม่ใช่ว่าหลอดไม่เสีย นะครับไม่ใช่ว่าหลอดไม่เสียอาการแบบนี้สำหรับฟิลิปนะครับแล้วก็รุ่นอื่นนะครับ test ต้องมีเครื่อง เครื่อง test แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นของที่ซื้อมาหรือว่าเป็น ดี ไอ วาย แบบของช่างกบนะครับ เราต้อง test หลอดก่อนนะครับ test หลอดก่อนเพราะว่า เผื่อไม่ใช่หลอดหรือว่าเป็นเกี่ยวกับระบบไฟของอินเวอร์เตอร์นะครับผม ระบบไฟของ ชุด อินเวอร์เตอร์ นะครับอ่ะ ไอตัวนี้มันมีสาม สามชุดนะครับ ฟิลิปรุ่นนี้นะครับ จะมีสามชุดนะครับผมนี่มันจะมีสีแดง สีขาวสามชุด สามเส้นนะครับ เส้น อ่าก็คือแถวเส้นใครเส้นมันนะครับ ก็คือ สามชุดก็คือสามเส้น มันทำมาสามเส้น อันนี้ลบอันนี้บวกนะครับ อ่ะเราถอดอย่างนี้นะครับ ถอดปุ๊บช่างกบจะมาวัด test ตามวิธีของช่างกบนะครับ ตามวิธี ของช่างกบนะครับผม แนวทางตามวิธีของช่างกบนะ ช่างกบทำก็ได้ผล นะครับ ได้ผลหมด อ่า ตอนนี้ ช่างกบจะเปิดไฟ อันนี้ ไฟ มันจะมาอยู่ประมาณนี้ของช่างกบนะครับ ดูเวลาเรา เทสปุ๊บไฟมันจะตก ไฟมันจะตกลง นะครับ จิ้มเลย ถอดออกแล้วจิ้ม จิ้มอันแรกนะครับ อันแรกก็คืออันแรกตรงนี้นะครับ มันจะเรียงกันอยู่แล้วนะครับ ฝั่งแรก ฝั่งซ้ายมือ ตัวนี้ก็ฝั่งซ้ายมือเหมือนกัน มันคู่ใครคู่มัน อ่า เห็นไหม ไฟเหลือสิบแปดโวลต์ สิบแปดโวลต์ก็คือติดแล้วนะครับ มองไม่เห็น นี่มีความสว่างแล้วติดแล้ว มันอยู่ข้างล่างนะ ไอจอมอยู่ข้างล่างมองไม่เห็น เนี่ยติดแล้วนะครับ เหลือสิบแปดโวลต์ ก็คือมันกินกระแสแล้วมันดึงกระแสดึงโวลต์ไปแล้ว แถวที่สองนะครับ แถวสองก็อันที่สองเหมือนกัน ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม ไฟยังเหลืออยู่สองร้อยสามสิบเจ็ดโวลต์ นี่ก็คือแถวนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ เสียนะครับ อ่า แถวที่สาม แถวใครแถวมันนะครับ สลับไม่ได้ สลับก็ มันไม่ต่อกันอยู่แล้วนะครับ มันจะชุดใครชุดมัน อ่า แถวที่สามเนี่ยเห็นไหม เหลือยี่สิบโวลต์ อ่า แถวที่สาม เหลือยี่สิบโวลต์ เห็นไหมครับ ถือว่า อ่า เสียอยู่เส้นหนึ่ง เสียอยู่เส้นหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ยี่สิบโวลต์ ยี่สิบจุดเก้าสอง แถวแรกนี่เหลือสิบแปด แสดงว่า เนี่ยเหลือสิบแปดนะครับ แสดงว่าหลอดเสื่อมสภาพนะครับ หลอดเริ่มเสื่อมสภาพ นะครับ หลอดอาจจะเสื่อมสภาพ หรือว่า อาจจะเป็นแถวแถวสุดท้ายแถวที่สามอาจจะเสื่อมสภาพยี่สิบ ยี่สิบโวลต์ เราต้องไปดูหลอดก่อนว่ามันกี่หลอด ช่างกบก็จำไม่ได้รุ่นนี้กี่หลอดนะครับผม ก็ต้องเปิดฝาดูยังไงก็เสีย เพราะว่าแถวสองมันเสียนี่ครับ ชุดที่สองนะครับ มันเสียเห็นไหม ได้สองร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สองร้อยกว่าโวลต์ คือมันไม่มีการกินกระแส ไม่มีการดึงกระแส ไม่มีการดึงโวลต์ลงนะครับ ไม่มีการ drop ก็คือเสียอยู่ชุดหนึ่ง แต่ว่าอีก อีกสองชุดเราก็ต้อง test หลอดดูนะครับ ว่ามันสว่าง เท่ากันไหมนะครับผม นี่แหละ เดี๋ยวขอปิดก่อน เวลาปิดปุ๊บของช่างกบจะแตะกันเลยนะครับ ไฟมันจะลดเห็นไหมครับ ไฟลดเลย แตะเลยปุ๊บ แตะช็อตกัน ไฟมันก็จะลดนะครับ โอเคนะครับผมวิธีการ test ก็คือ เสียในจุดในส่วนของหลอด backlight นะครับแต่ว่าที่มันติดขึ้นมานะเพราะว่ามันมีการเช็คระบบ อ่า protection มันนะครับมีการเช็ค ระบบ protection protection นะครับระบบ protection ของ ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับความสั่งจาก ซี พี ยู นะครับว่า ไฟการกินกระแส กระแสมันมันมันต่างกันนะครับปกติกระแสรวมเท่าไหร่นะครับมันจะเช็คว่าสมมติว่ากระแสรวมอยู่ที่ ชุดละ สิบชุดละประมาณสามสิบมิลลิแอมนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ มันก็จะเช็คว่า อ่าอย่างชุดที่หนึ่งได้ชุดที่สองได้ชุดที่สามไม่ได้ แล้วกระแสรวมมันเท่าไหร่อ่าสมมติว่ากระแสรวมร้อยมิลลิแอมอย่างเงี้ยหรือร้อยมิลลิแอมหรือหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิแอมนะครับกระแสรวมมันไม่ได้ตามตาม ในส่วนของตัวนี้นะครับมันก็จะทำการ ตัดเป็นระบบ protect ของมันก็จะทำการตัด ไฟ backlight เออไฟชุดมาเลี้ยงหลอด backlight นะครับดับนะครับผมก็ประมาณนี้ของ Philips นะครับของ Philips อ่ะโอเคนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากละนะครับก็คง มีแค่นี้นะครับแนวทางนะครับผมแนวทางอันนี้แนวทางบ้านๆของช่างกบนะครับผม ส่วนหลอดเดี๋ยวจะ อ่าเช็คเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันเสียกี่หลอดจริงๆก็ อยากจะซื้อมามามาใน มาให้เหมือนกันทุกหลอดนะครับอยากให้ทนทนนะครับเพราะว่าหลอดมันอะ คือมันมันเป็นหลอดแท้ใช่ไหมตัวนี้มันเป็นหลอดแท้เวลาเราสั่งมามันไม่ใช่แท้นะครับมันเป็นหลอดเทียบแต่ว่ามันเหมือนกันคล้ายกันที่ช่างกบช่างกบเปลี่ยนอ่าทุกคลิปนะครับเปลี่ยนที่ว่าเปลี่ยนหลอด backlight อ่าแต่ละคลิปไม่ใช่หลอดแท้นะครับเป็น อ่าเป็นหลอดเทียบนะครับเทียบก็คือหมายถึงว่ามันเหมือนกันเอามาใส่แทนกันได้นะครับการกินกระแสมันต่างกันนะครับผมจริงๆอยากให้เปลี่ยนทั้งสามเส้นนะครับมันก็ไม่แพงหรอกแต่ถ้า ตามงบลูกค้าเราเสนอไปมันไม่ได้ตามที่เราเสนอไปก็เปลี่ยนเฉพาะที่มัน เสียออกไปแล้วก็ส่วนที่มันไม่เสียเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้โอเคครับก็ตามนี้แหละ ก็เกี่ยวกับ backlight เราก็ถอดนะครับถอดแกะน็อตออกแค่นั้นแหละครับไอ้นี้มันไม่มีน็อตนะครับข้างๆมันมันจะเป็นรุ่นนี้จะเป็นแบบ งัด ค่อยๆงัดออกเพราะว่ามันเป็นอ่า ยังไงน่าจะ คิดกันออกนะครับเป็นแบบ ตัวล็อกนะครับผมโอเคผมต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแนวทางการเช็ค Philips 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 นะครับโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป คลิปหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับ เพื่อนช่างมือใหม่นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม